สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกครับนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร เริ่มเรื่องมาจากตอนที่แล้วเนี่ยก็คือตัวของฟ้าเสียเนี่ยให้ผู้บัญชาการประจำเมืองเจียโจนะครับ ตัวอู่เก๋อเฟยเนี่ยทำการล้อมเมืองไว้ก็ล้อมที่ที่พักเขาอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ใครออกไปแล้วก็มีการปลดอาวุธต่างๆด้วย จนต้องบอกตอนนี้บรรดาทหารที่รักษาการเมืองเนี่ยประมาณ300คนเนี่ยมีการล้อมตึกนี้ไว้ แล้วก็อีก200คนเนี่ยไปตามล่าชายชุดดำนะครับ ที่สังหารตัว ฉังคุณนี่แหละ แล้วหลังจากนี้ต้องกล่าวว่าตัวของฟ้านเสียนะครับ ก็มีการบอกกับทุกคนแหละว่าคดีนี้เป็นคดีค่อนข้างใหญ่นะครับ ผู้บัญชาการฉังคุณตายเนี่ย เราจะเป็นต้องสืบคดี แล้วก็ทุกคนต้องเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ยจำเป็นต้องกักตัวทุกคนไว้อยู่ที่นี่ก่อน
ก็บรรดาลูกน้องของถังเสี่ยวปอนะที่เป็นทหารเรือเนี่ยทุกคนเนี่ยถูกปลดอาวุธทั้งหมดนะครับแล้วก็ ถูกนำเนี่ยไปกักตัวนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆคือ เมื่อแม่ทัพตายเนี่ยก็เลยเรียกว่าต้องมีการกักตัวบรรดาลูกน้องหรือว่าคนต้องสงสัยเนี่ยเพื่อทำการสืบสวนต่อไปนั่นเองนะครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตัวฟ้าเสียนก็มีการถามตัวตั๋งเซียวปอเนี่ยว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยควรจะทำไงดี ตัวตั๋งเซียวปอก็กล่าวว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวของผู้บัญชาการทัพเรือเนี่ยตัวฉังคุณเนี่ยตายควรจะส่งม้าเร็วเนี่ยไปรายงานต่อมหานคร แต่ว่าตัวฟ้านเสียนเนี่ยกลับกล่าวว่าแน่นอนแหละเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าถ้าเกิด คนอื่นเนี่ยล่วงรู้ว่าผู้บัญชาการทัพเรือเจียโจเนี่ยตายไปบรรดาโจรสลัดหรือบรรดาศัตรูนะครับที่อยู่แถบชายแดนเนี่ยก็อาจจะเข้ามาบุกเมืองตอนนี้ก็ได้ทำให้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนิดนึงก็คือตัวฟ้านเสียนก็กล่าวว่า คิดว่าตอนนี้ควรจะควบคุมข่าวไว้ก่อน ไม่ควรจะบอกใคร รวมถึงบรรดาประชาชนในเมืองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีใครรู้ เพราะถ้าหากว่ามีใครรู้ไปเนี่ยเรียกว่าฟ้านเสียนก็จะไม่ยอม อาจจะมีการทำร้ายคนก็ว่าได้
ต้องกล่าวว่าแผนการเนี่ย ทั้งหมดแต่ว่าเป็นแผนการของฟ้าเสียนอะไรที่คิดค้นขึ้นมาแบบฉุกละหุกเพราะตอนนี้เขาไม่มีเหยียดปิงหวินเนี่ยเป็นคนคิดค้นแผนให้นะครับเพราะว่าที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยทุกแผนอย่างที่แดนเจงหนันเนี่ยตัวเหยียดปิงหวินเนี่ยเป็นคนวางแผนให้ทั้งหมดนะ แต่ทีเนี้ยฟ้าเสียนมันไม่มีแผนไงก็เลยต้องคิดแผนตัวนี้ออกมาแบบด้นสดก็เรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ฉุกละหุกแหละ เพราะตอนนี้ฟ้าเสียนไม่มีกลุ่มกำลังย่อยของหวังชีเหนียนเนี่ยคุ้มครองครับมีแค่ตัวของอิงจือแล้วก็ตัวทัพมัทมินเนี่ยที่อยู่นอกเมืองก็ไม่กี่ร้อยคนนั่นเองก็เลยจำเป็นต้องจัดการเนี่ยตัวฉางคุนซะก่อนเพราะว่าฉางคุนเนี่ยมีกำลังทหารเรือที่ค่อนข้างมากเพราะว่าตัวฟ้าเสียนก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเอาทัพทมินบุกไปเนี่ยจะจัดการได้หรือเปล่า ก็เลยจำเป็นต้องจัดการแบบฉุกละหุกแบบนี้นั่นเองนะครับ
ก็ต้องกล่าวว่า เปรียบทัพเรือเจโจเนี่ยเปรียบเสมือนมังกรก็แบบกล่าวว่ามังกรที่ไร้หัวเนี่ย ก็ไม่อาจมีพิษภัย ตัวฟ้าเสียนก็จัดการตัวฉางคุนก่อนเพื่อที่จะสืบค้นคดีต่างๆ โดยหลังจากนี้ตัวฟ้าเสียนก็กล่าวว่าให้ ตัวของอู่เก๋อเฟยเนี่ยกับตัวบรรดาทัพเรือคนสำคัญเนี่ยพวกบรรดาแม่ทัพในกองเนี่ยตามตัวฟ้าเสียนไปที่ห้องประชุมในตึกผู้บัญชาการ หลังจากไปถึงเนี่ยตัวฟ้าเสียนก็นั่งลงแล้วก็บอกว่า ตอนนี้ฝ่าบาทนะมีสารลับมาถึงใต้เท้าฉังแต่ด้วยความที่ว่าใต้เท้าฉังคุณเนี่ยตายไปก่อนนะครับเขาก็จะเรียกว่าอ่านสารนี้ให้ทุกคนฟังแต่ว่าตัวของตั๋งเซียวปอก็มีการบอกว่าการทำเช่นนี้มันผิดกฎระเบียบนะครับหลังจากที่นั้นที่ตัวตั๋งเซียวปอพูดเสร็จเนี่ยตัวฟ้าเสียนก็ตวาดกลับนะบอกว่าหุบปากไปซะให้เงี่ยหูฟัง หลังจากนั้นเนี่ยตัวฟ้าเสียนก็มีการเปิดนะครับราชโองการลับเนี่ยของฮ่องเต้แล้วก็มีการบอกว่า น่าจะเป็นเหมือนจดหมายระหว่างตัวฮ่องเต้ชิ่งเนี่ยกับตัวฉังคุนนะครับคำพูดดูเป็นคำพูดบ้านๆนะครับบอกว่าฉังคุนเนี่ย ไม่ได้พบกันมา2 ปีแล้วตัวฮ่องเต้มีข้อสงสัยบางอย่างที่อยากจะถามซะหน่อยข้อแรกเลยก็คือตัวฮ่องเต้เนี่ยไม่เข้าใจนะว่าตัวฉังคุนเนี่ยขัดสนเงินเดือนหรือเปล่าเขามีการลิดรอนเงินเดือนหรือเปล่าทำไมฉังคุนถึงทำอะไรที่แปลกประหลาดข้อที่2นะครับก็คือตัวฮ่องเต้ชิ่งเนี่ยไม่เข้าใจว่าฉังคุนเนี่ยแก่เลอะเลือนหรือเปล่าแต่ก่อนเนี่ยเคยบุกขึ้นเหนือกับตัวฮ่องเต้ชิ่งทำไมตอนนี้เนี่ยถึงกลายเป็นคนโง่ขนาดนี้ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยก็บอกว่าตัวของฉังคุนเนี่ยทำไมเป็นคนที่ทรยศนะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยเรียกว่ากินเบี้ยหวัดของแคว้นชิ่งทำไมตอนนี้ถึงทรยศแล้วแล้วก็มีการบอกว่า เขาเนี่ยต้องการให้ฟ้านเสียนครับนำศพของฉังคุนเนี่ย ไปบุกขึ้นเหนือแล้วก็ให้สุนัขเถื่อนเนี่ยแถวนั้นเนี่ยรับประทานกินซะ ต้องบอกว่าคำพูดนี้ทำให้บรรดาแม่ทัพนายกองนะครับรู้สึกตกตื่นตระหนกไปอย่างยิ่ง ต้องบอกอย่างนี้ครับคือตอนนี้ในขณะนี้มีแม่ทัพนายกองทั้งหมด4คน รวมตัวตั๋งเซียวปอด้วยนะครับตัวฟ้านเสียนหลังที่พูดจบเนี่ยก็มีการมองแววตาแต่ละคนนะว่าแต่ละคนเป็นไงบ้าง หลังจากมองเนี่ยตัวของตั๋งเซียวปอเนี่ยเรียกว่ามีแววตาที่ค่อนข้างคับแค้นนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม อีก2คนเนี่ย ดวงตาเนี่ยทอแววหวาดหวั่นขาดเขา ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยดวงตา บ่งบอกถึงความที่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
ก็ต้องกล่าวครับว่า บรรดาแม่ทัพในกองในกลุ่มนี้ก็ต้องมีสักคนเนี่ยที่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวของฉางคุนนั่นเองนะครับฟ้านเสียก็เลยสังเกตลักษณะจากตัวของพวกเขานั่นเองนะครับแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวตั๋งเสี่ยวปอเนี่ย ก็บอกว่าขอใต้เท้าช่วยคืนความยุติธรรมให้กับ ตัวท่านแม่ทัพด้วย นั่นคือตัวฉางคุนนั่นเองนะครับ
เพราะว่าตัวตั๋งเสี่ยวปอเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นธรรม เพราะว่าฉังคุนตอนนี้คือตายไปแล้วไงคือไม่รู้ว่าสิ่งที่ฟ้านเสียนพูดเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าซึ่งฟ้านเสียนก็แย้งกลับว่า ตัวฉังคุนเนี่ยมีความผิดหรือการที่สมคบคิดกับนครตงอีเนี่ยไม่ผิดหรือการที่ผู้บัญชาการทัพเรือเนี่ยค้าของเถื่อนนะครับจากเอาของจากท้องพระคลังเนี่ยไปค้าของเถื่อนเนี่ยไม่ผิดหรือการที่สุมหัวกับพ่อค้าแดนเจงหนันเนี่ยในการเรียกว่าปล้นชิงสินค้าต่างๆเนี่ยไม่ผิดหรือ ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ฟ้านเสียนบอกมาเนี่ย เราหลายคนก็รู้แล้วว่าตัวผู้บัญชาการทัพเรือเนี่ยทำแล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญก็คือการที่นำทัพเรือเนี่ยขึ้นเกาะร้างแล้วก็ไปฆ่าคนสังหารคนทุกคนเนี่ยเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยของตัวเองเนี่ยไม่ผิดหรือ แน่นอนนะคำพูดนี้ตัวของ ตั๋งเสี่ยวปอเนี่ยเขาผมคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะก็เลยดูแบบว่าดูแววตาเขามองว่าเขาคับแค้นแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปรักปรำเขาดูไม่เป็นธรรม แล้วก็ต้องไปติดตามนะว่าหลังจากนี้เนี่ยไอ้ผู้บัญชาการทัพเรือทั้งหมดทั้ง4คนเนี่ยใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวของฉางคุนและใครบ้างที่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้เลย ก็ต้องมาติดตามในตอนหน้านะครับ
แล้วตัวของตังเสี่ยวปอยเนี่ย ก็ได้มีการส่งลูกน้องเนี่ยไปตามกำลังทัพเรือมาแล้วให้มาล้อมนี่แล้วแหละเพราะตัวเขาเนี่ยอยากจะได้คืนความเป็นธรรม อาจจะอยากได้คืนความเป็นธรรมของตัวเขาเองนั่นแหละก็เลยคิดว่า ให้ส่งลูกน้องเนี่ยไปตาม คนของเขามาซึ่งถ้าเกิดตามมาจริงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อโทษฐานกบฏแหละแต่ว่าตัวเขาเองน่าจะไม่สนใจอะไรตรงนี้แล้วเราก็ต้องติดตามนะว่าตัวตังเสี่ยวปอเนี่ยจะทำยังไงต่อนะครับแล้วฟ้าเสียจะจัดการยังไงครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเรามี Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าวิจารณ์แหลกยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ